โอ้โห คุณกันจอมพลังนี่ต้องยอมจริงๆครับ เรื่องช่วยชาวบ้านนี่ทำงานไวยิ่งกว่า Delivery ตอนลดครึ่งราคาซะอีก แต่เอ๊ะ เรื่องที่ผมติดใจไม่ใช่เรื่องช่วยคนหรอก แต่มันคือเบื้องหลังมูลนิธินี่ล่ะ มูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ ชื่อฟังดูเหมือนคุณกันเป็นประธานใหญ่โตใช่ไหมครับ แต่เปิดทะเบียนดูปุ๊บ เฮ้ย ไม่มีชื่อคุณกันเลยสักแอะ เหมือนซื้อหวยเองแต่ดันให้คนอื่นไปรับรางวัลแทนซะงั้น แล้วมาดูข้อ 39 ถ้ามูลนิธิเลิก ทรัพย์สินทั้งหมดจะยกให้มูลนิธิของรัฐมนตรีแป้งทันที ฟังดูเหมือนตอนเพื่อนบอกกูไม่รู้จักเขา แต่เสื้อผ้าของมึงอยู่ที่ตู้เขาหมดเลยนะ ก่อนหน้านี้คุณกันบอกนะครับว่ารัฐมนตรีแป้งไม่ได้อยู่เบื้องหลังของเขา แต่พอดูเอกสารแล้ว โอ้โห เหมือนมือซ้ายไม่ได้เขียน แต่มือขวาดันเซ็นอยู่ สุดท้ายมูลนิธิช่วยสู้ หรือช่วยใครหาเสียงกันแน่ครับ จบข่าว